โอเคครับทุกคนก็กลับสวัสดีสวัสดีด้วยผมอยู่กับผมไอ้ไม้ ไม่โลเกละไอ้ไม้ธรรมดานะครับ วันนี้ผมมาเปิดรับคนเข้าแคนนะครับ ขออีกสามสี่คนบอ นะครับคลิปสั้นๆไม่มีอะไรมาก การรับคนเข้าแคน ขอมียศตัน วี ห้า ขึ้นเล่นสองแสนเป็นเทสกับเพื่อนผมนะครับ เดี๋ยวเพื่อนผมมันออนให้
เข้ามาแล้วเนี่ย
ตอนนี้ขาดอีกสามคนนะครับ ผมรับเพิ่มอีกสามคนเท่านั้น แคนผมจะมีประมาณห้าคน ปะทะแคนพวกเคียน่ะมีประมาณสิบกว่าคนนั่นแหละ
เริ่มไหนหรอ
นี่นะครับแคนไมโซนะครับ
อ่ะตอนแรกลงสิบเอ็ดดินละ
รับนะครับ
สองสองโลพีไหม
สนใจเดี๋ยวผมทิ้ง
สองสองโรพีลงไปเลย
ลงละ
อันดิ
โอเค
Sound muted.
ถ้าสนใจเดี๋ยวผมลิงก์ลิงก์เฟซไว้ข้างล่างนะครับ ขอเป็นเซิร์ฟไออ้วนนะครับ เล่น roleplay เป็นเล่นสองแสนเป็นนะครับ ขอมีแบบว่า test สองในสาม ก็มี วี ห้า ยศตัน นะครับ ไม่ต้องเล่นเก่งมาก test ให้ผ่านก็พอสองในสามนะครับ เซิร์ฟไออ้วนซี อัมว่าไออ้วนซีนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมมานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เฟซไว้ข้างล่าง หรือไม่ก็ ทักเฟซมาแหละ แล้วผมไปโพสต์รับในกลุ่มแล้วนะครับ โพสต์รับในกลุ่มแล้วเอาอีกสามคนเท่านั้น ก็ไปเม้นในกลุ่มกันก็ได้ ถ้าหาเฟซผมไม่เจอเดี๋ยวผมลิงก์ ลิงก์ที่ผมรับในกลุ่มกับเฟซผมไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน มาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับ จุ๊บ